สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้พบกันวันพุธ ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม เป็นวันพุธในสัปดาห์ที่ หก เทศกาลปัสกานะครับวันนี้นำเอาบท อ่านจากบทเทศโดยนักบุญเลโอ พระสันตะปาปานะครับในหัวข้อบอกว่าช่วงเวลาระหว่างการกลับคืนพระชนชีพและการเสด็จขึ้นสวรรค์ของพระคริสต์เจ้า นะครับท่านเขียนไว้ว่าอย่างไรบ้างนะครับ ท่านบอกว่าพี่น้องที่รัก วันเวลาที่ล่วงไประหว่างการกลับคืนพระชนชีพถึงการเสด็จสู่สวรรค์นั้นไม่ใช่ว่าไม่มีเหตุการณ์สำคัญซะเลยแต่ช่วงเวลานั้นได้มีการยืนยันถึงธรรมล้ำลึกเรื่องศีลศักดิ์สิทธิ์และความจริงสำคัญได้ถูกไขแสดง ความกลัวความตายพร้อมกับความตายที่น่ากลัวเป็นอันหมดสิ้นไป ความไม่รู้จักตายทั้งของร่างกาย และวิญญาณได้รับการยืนยัน พระคริสต์เจ้าได้ทรงเป่าลมเหนือพระสาวกและทำให้พวกเขาเต็มเปี่ยมด้วยพระจิตเจ้า เมื่อได้ประทานกุญแจสวรรค์แก่นักบุญเปโตร ผู้ซึ่งพระองค์ได้ทรงเลือกและแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าของข้าสาวกทรงมอบอำนาจให้ท่านดูแลฝูงชุมพาของพระองค์ ระหว่างนั้น ระหว่างเวลานั้นเองพระองค์ได้ทรงร่วมเป็นเพื่อนเดินทางกับสานุศิษย์สองคนทรงตำหนิติเตียนพวกเขาที่มีใจขลาดและลังเล ด้วยความกลัวได้ปัดเป่าเมฆแห่งความ ไม่มั่นใจของพวกเขาได้ทรงจุดดวงใจที่เย็นชาของพวกเขาให้ลุกร้อนจนความเชื่อในใจของพวกเขานั้นร้อนรนขึ้น เมื่อพระองค์ทรงชี้พวกเขาเข้าใจพระคัมภีร์เมื่อพระองค์ทรงร่วมรับประทานอาหารกับพวกเขาตาของเขาได้พบความสว่างเมื่อพระองค์ทรงบิปัง ตาของพวกเขาได้เปิดอย่างมีความสุขต่อการที่ได้เห็นสภาพมนุษย์ของตนที่รับเกียรติมากกว่าตาของบิดามารดาเดิมที่ต้องอายเพราะบาปของตน ตลอดช่วงเวลาการกลับคืนพระชนชีพ และเสด็จสู่สวรรค์นี้พระญาณสอดส่องของพระเป็นเจ้าได้ทรงทำงานปลูกฝังบทเรียนบทหนึ่งในจิตใจของพระสาวก ให้เข้าใจความจริงนี้ว่า พระเยซูเจ้าได้ทรงบังเกิดอย่างแท้จริง ทรงรับทรมานอย่างแท้จริงได้สิ้นพระชนม์อย่างแท้จริง และ ให้พวกเราให้พวกเขายอมรับว่าพระองค์ได้ทรงกลับคืนพระชนชีพอย่างแท้จริงด้วย บรรดาพระสาวกพร้อมด้วยคนอื่นๆได้ตกใจขวัญหนีดีปอ ด้วยเหตุร้ายทางของกางเขน ความเชื่อของเขาในการกลับคืนพระชนชีพอยู่ในอาการลังเลแต่ว่าบัดนี้เขาเหล่านี้เขาเหล่านั้น มีความเชื่อมั่นคง และความจริง เป็นที่ประจักษ์แจ้งจนว่าเมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จขึ้นสวรรค์เขาไม่รู้สึกเศร้าสลดเลย ตรงกันข้ามกับเต็มเปี่ยมด้วยความปิติยินดีอย่างใหญ่หลวง มูลเหตุอันยิ่งใหญ่ และ ไม่อาจอธิบายได้สำหรับความชื่นชมยินดีของฝูงชนผู้ส่งเสด็จนั้นก็คือ พวกเขาได้เห็นพระธรรมชาติมนุษย์สูงส่ง เด่นเหนือเกียรติยศของสิ่งสร้างและบรรดาชาวสวรรค์เหนือนิกรเทวดา เหนือฐานะอันสูงส่งของพระเทวดา จะยกพระองค์ให้สูงเด่นเท่าไหร่ก็ไม่เท่ายกสภาพมนุษย์ของพระองค์ประทับเบื้องขวาพระบิดาสถิตนิรันดรในที่สุดพระองค์จะได้ครองราชย์ในพระสิริรุ่งโรจน์ของพระบิดาซึ่งร่วมพระธรรมชาติเป็นหนึ่งเดียวกับพระบุตรครับพี่น้องนักบุญเลโอก็ได้พูดมันช่วงช่วงระหว่างที่พระองค์เสด็จกลับเป็นขึ้นมา จากความตายในวันปัสกาเราจำได้ และเมื่อพระองค์เสด็จกลับเป็นขึ้นมาแล้วพระองค์ก็ไม่ได้ เสด็จไปสวรรค์ทันทีนะไม่ใช่พระองค์ก็ยังคงอยู่กับบรรดาครสาวกนั้น เราจึงเลือก มีช่วงเทศกาลปัสกาเนี่ยอยู่ระยะหนึ่งนะครับอยู่กับบรรดาครสาวกจุดประสงค์ก็คือ ต้องการจะทำให้บรรดาครสาวกนั้นมั่นใจ แล้วก็ได้รับพระพร แล้วก็มีความกล้าหาญที่จะออกไปต่องานของพระองค์ ตอบออกไปทำให้คนอื่นนั้นจะได้รู้ถึงความรักถึงความเมตตา ถึงการไถ่บาปไถ่กู้ของ พระเป็นเจ้าที่ทรงมีต่อ มนุษย์โดยผ่านทางการเสด็จกลับเป็นขึ้นมาขององค์พระเยซูเจ้านั่นเองนะพระเยซูเจ้าก็หลังจากเสด็จกลับเป็นขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้มีร่างกายเหมือนกับมนุษย์ทั่วไปก็เป็นอีกสภาพหนึ่งแต่ว่าองค์สามารถที่จะ ไปประจักษ์พระวรกายที่ไหน พบกับใครอะไรต่างๆก็มีหลายครั้งหลายหน กับบรรดาพระสาวกเป็นพิเศษที่ให้พวกเขานั้นจะได้มั่นใจและเชื่อว่า สิ่งที่เขาจะติดตามพระองค์นั้นจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องและเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขานั้นจะได้สามารถทำให้ มนุษยชาติทั้งหลาย นั้นจะได้เข้าใจและรู้จักพระองค์และเป็นประจักษ์พยานยืนยันถึงพระองค์ต่อไปนะครับเพราะนั้นพี่น้องชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน เราก็มีหน้าที่เช่นเดียวกับบรรดาคริสตสาวกบรรดาคริสตชนในสมัยแรก ต้องเป็นประจักษ์พยานเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าพระคริสต์เจ้าทรงเสด็จกลับเป็นขึ้นมา พระเยซูเจ้าทรงเป็นพระผู้ไถ่พระองค์ทรงเป็นผู้ที่พระบิดา ส่งมาเพื่อจะได้กอบกู้มนุษย์นั้นกอบกู้เราทุกคนนั้นให้พ้นจากบาปจากความผิดและก็มีชีวิตนิรันดรกับพระองค์ตลอดไปในสวรรค์นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและเป็นสิ่งที่ ทำให้พวกเรานั้นก็มั่นใจและก็พยายามที่จะเจริญชีวิตอย่างดีเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอให้พวกเราทุกคนนะครับจะได้ทำหน้าที่ของเราในฐานะเป็นคริสตชน อย่างดี ด้วยเช่นเดียวกันด้วยการเป็นประจักษ์พยานด้วยความมั่นใจในองค์พระเยซูเจ้า สำหรับวันนี้ก็ขอพระพรของพระเบญเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด